ครับสวัสดีครับปฏิวัติกำจัดภัยครับซื้อขายเครื่องมือช่างอุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิดครับ รับจัดหาเครื่องมือช่างอุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิดนั่งร้านแบบเหล็กทาวเวอร์เครนตู้คอนเทนเนอร์ตู้ออฟฟิศแผ่นเหล็กเหล็กดัด เครื่องดัดเหล็กทาวเวอร์เครนนะครับ มีทุกชนิดโทรหาผมได้เลยศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ เหมาไซส์ซื้อทั้งไซส์เยอะๆชอบโทรหาผมได้เลยปฏิวัติกำจัดภัยศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ ชัดเจนครับได้ของแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับนะฮะ มีทีมงานมืออาชีพทำการขายช่วยจัดหาให้รายละเอียดท่านครับสนใจโทรหาผมทาง ไลน์ YouTube เบอร์ Facebook ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับ
แรกครับผม
ซื้อขายเครื่องมือช่างอุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิดอะไหล่แบ็คโฮ ก่อสร้างนั่งร้านแบบเหล็กเครื่องมือช่างวันนี้ส่งอีกแล้วครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สองครับ ขายขายขายซื้อซื้อเข้าโทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ
แกอยู่ซ้ายผมเด้
ปล่อยแล้วเพชรเบรกแล้วลงมาจับเลยเพชรลงมาจับเลย เออ เดี๋ยวไหลได้สลิงลื่นนะ
โอ้นี่เปิดซ้ายก่อนซ้ายขวา
ไม่ใช่หรอก ไม่ต้องเปิดลงไม่ต้องเปิดหรอกลงเลย
อีกหน่อยป่ะถอยได้อีกหน่อยป่ะ
ศูนย์ เก้า แปด หก ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สองครับขายขายซื้อซื้อครับอะไหล่เครื่องจักรแมคโครสิบล้อเครนครับ ขายทุกชนิดครับซื้อทุกชนิดศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สองครับ
ลงเลย โอ้ลงเลย โอ้ ได้เปล่า ได้ เอวางเลย
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับปฏิวัติรามอินทราครับน้องเพชรน้องมวยครับที่นี่เจ็ดเจ็ดแยกสองครับขอบคุณครับสวัสดีครับ